เออ ผัดไทยที่แม่มัน
ผัดไทย
ผัดไทยมื้อนี้พร้อมหน้าพร้อมตา
อ่ะ พร้อมหน้าพร้อมตา
พร้อมครอบครัว
สวัสดีค่ะท่านเนี่ย
สวัสดี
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 จ้
ค่
ครับ
า
ะ
มื้อนี้อยู่กับช่องครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝน Channel
ครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝน Channel
chanel หายไปจักมือ
มื้อนี้ อยู่ครบเลยเนาะครับเนาะพ่อแม่ลูก
อ่ะ
ครบเลย
น้องเฟิร์นรายงานตัวก่อนลูก
สวัสดีจ้าน้องเฟิร์นจ้าสวัสดีจ้าน้องฝนจ้า
สวัสดีค่ะแม่นุชค่ะ
สวัสดีครับพ่อเยี่ยมไอดอนหลังครัว มื้อนี้ มากิน พร้อมครัวนะครับเนาะคืออาหารเมนูแบบ
ผัดไทย
ผัดไทยเมนูเทศ บ่ได้เฮ็ดดอกไปซื้อเพิ่นที่แม่
จ้ะ
<laughs>
มื้อนี้เปล่า
ไปซื้อเพิ่นอยู่ไอ้ ตลาดเนาะครับเนาะแต่ว่าเอาไอ้หมึกเอาหยังมาห้อยต่อแม่นบ่แม่
จ้ะ
มาดัดแปลงอีกเนาะครับเนาะ
เอาสอนห้องเอาถ้วยห้องมาลูก
มาสู่ผู้สู่คนบ่ว่าทางไกลทางไกลบ่ว่าจะอยู่ต่างประเทศบ่ว่าจะอยู่ในประเทศมากินผัดไทยพร้อมพ่อเยี่ยมเด้อครับเด้อ พร้อมครอบครัวน้อยๆน้ำกันครับผม มาพ่อบ้านแม่บ้านผู้สาวโรงงานผู้บ่าวโรงงานมาเด้อครับเด้อ
ลุยเลยลูก
เทเลยบ่
ผัดไทยนะครับมากินน้ำกัน
โอ้โห เดี๋ยว
มา พี่น้องฟังเล่าวเฮา
แม่เอาก่อน แม่ใส่แต่ทางนี้ก็ได้
ใส่แต่ทางนี้ก็ได้ลูก
มาเด้อครับเด้อพี่น้องทางลาวเฮามากินน้ำกัน ผัดไทย
เราต้องโรยพริกผง
อันนี้ใส่บ่นี่บักเน่านี่
ใส่พอใส่เลย
แม่ใส่แล้ว
จ้ะ
กินน้ำกันเด้อครับเด้อยั่วๆน้ำกัน
บีบเลยพอแต่แม่ใส่แล้วล่ะ ห้องก่อนพี่น้อง
อาหาร โอ้ยพ่อวัด
มือยุ้มเลยบ่
ตะเกียบ ไม่พอวันนี้แม่
มาละน้ำพี่น้อง ผัดไทยมาละ
ผัดไทยหมูหยุม
จ้ะ
นะครับ กินน้ำกันนะครับ
แซ่บบ่มีหม่องบอกพี่น้องมาเด้อจ้า เผ็ด แซ่บ
ไม่ได้เห็นเขาน้ำกันโดนแล้วเนาะครับเนาะ ไม่ได้ เมื่อเขาพร้อมหน้าพร้อมตากัน
นี่บอก
เมี่ยงผัดไทย
มาละ
มาละผัดไทย แซ่บๆครับ
ผัดไทยทะเล
กินน้ำกันเด้อ
ทำโอเนี่ยพอ
ยุ่มยังบ่โอโอจิแม่
โอ้
อืม
ผมต้องเลย
มาลากินกับยังกระแสบแบบนี้
ขม
นิดหน่อย อืม
พอเยี่ยมรอบฝน3 มื้อ 4 มื้อแล้วบ่ตกจักเที่ย มีแต่ครึ้มเนาะแม่
เข้าใจแล้ว
เขาใต้แห้งหมดแล้ว
ข้าวกรอบ
ปลาหมึกครับ หมึกผัดไทยครับ
อืม แม่ว่า ของนางมันบ่พอ ตก แต่บ่น้องฝน กินบ่ปากบ่บอก
เออเลยกินน้ำลูก
อืม
มากินนำกันเด้อจ้ะพี่น้องซุผู้ซุคน
อืม
สุดใจหนาดว่ามีผมบอกพี่น้องแซ่บครับ ผู้บ่าวโรงงานผู้สาวโรงงานซื้อมากินบ้างนะครับเด้อ ผัดไทยนี่
อืม
ผัดไทยหน้าทะเลนี่ครับ แซ่บไปลีครับ
ทะเลซื้อมาใส่เอง
อีกอย่างคือ อืม
กินกับครอบครัวแซ่บ
อืม กันเลยลูก
อือหือ
อื ม
ทำไม
อืมเนาะ นี่ ปลาหน่อย
เผ็ด
แซ่บเนาะพ่อเนาะ
แซ่บแล้วแม่ สุดใส่หนาดบ่มีหงบอกครับ
มันกินหลายบ่ได้ แซ่บ
มันแค้นแม่นอยู่
แม่ว่ามันเปลือกๆมันแซ่บมัน
ครับ โอโอเลย
เอาเลยพ่อ สู้เขา มาละข้าวโมโอ กินหลายๆ
ทำตาตี
อีหยังนั่น
เมี่ยงผัดไทย
หันมาพี่นะมาลูก เออ นี่สอนสม เมียงผัดไทย เอา
เอาผักอีก
เอาผักอีก
โอ้ยมันยัดได้ดอก
เอาข้าวโมโอ โชว์โชว์ อืม
ลูกพ่อ
มักผัก
โอ้ย
กินผักเก่งกว่าพี่เฟิร์นอีก เอา แม่สิเฮ็ดให้พ่อคือกันล่ะ เมี่ยงอิหยังก่อน เมี่ยงผัดไทยว่าซั่นพี่น้อง น้องฝนบอกเฮ็ดเมี่ยงผัดไทย คำโอโอให้คุณพ่อเด้อคุณพ่อจ๋า
แค่นี้นี่
พ่ออย่าแค้นเด้อเด้ออีแม่สิป้อนเด้อ อ้าปากไปพ่อจ๋า
มา
จ้าเอา แซ่บบ่จ้าคำนี่
ครับ
หวาน
หวาน
ผัดไทยหวาน
<laughs> หวานจนเปรี้ยว
หวานจนแค้น
<laughs>
เลิกแล้วครับพี่น้อง
จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ชีวิตบ้านๆครอบครัว
รูปแบบบ้านๆชีวิต
จ้ะ <laughs> หาชีวิตกับบุญเติม <laughs> นี่แม่หนูก็สิเฮ็ดคือกันล่ะค่ะพี่น้อง ครับ เดี๋ยวแม่หนูต้องใส่อันนั้นนำมันมักเปรี้ยวไหมคะ
ว้าว
จ้ะ ทำไม เราจะเอาบักพริกเอาแบบนี้ก็แหละ ห่อ ห่อ ห่อแล้วก็อ่ำเลยพี่น้อง
คำตาสวย
สุดเสน่ห์นาด สุดเสน่ห์นาดป่ะแม่ บ่มีหมองบอกพี่น้อง
กินแบบนี้มันก็แซ่บเลย
น้ำฝน ข้าวน้ำฝนเมี่ยงผัดไทยบางฝนพาเฮ็ดพี่น้อง เอาเลยลูก
แค่น
<laughs> อ่ะ แซ่บครับเอา พอเดี๋ยวไข่ไป
ก็
อ่ำ
ขานอยู่แม่
เงียบบ่ พอน่ะ
เอาใส่มาก่อนนั่นแหละ
โอ้แซ่บพี่น้อง
อ๋อ
สุดเสน่ห์นาดเลยบ่มีหมองบอก
ผมก็แซ่บ
เนี่ยแค่น
อย่าบอกว่าให้เลย เกี่ยวกันลูกยังเมายำกันลูก โอ้ แซ่บพี่น้อง
เออ
จ้ะ
มีแห้งซื่นบาน
ชื่นใจชื่นบาน
เออ
ผัก
มื้อนี้กินแบบ
แซ่บ
น้ำครอบครัวนะครับเนาะ
จ้ะ
จำจำ ซีชีวิตกินน้ำกันพ่อแม่ลูกเนาะครับเนาะกินแบบบ่ได้เข้าโดนแล้วเลยมื้อนี้ก็เลยมา กินแบบครอบครัวเมืองเนาะแม่เนาะ ว่ากิน อยู่น้ำกันนะครับ
เป็นตาอันตากล่องเนาะวันนี้
เออเป็นตากล้องเลยจับมากิน
วันนี้ให้บุญเติมจับ ให้ตากล่อง
แมน
รสหุ่น
รถ
อ่ะบอกเพื่อนลูก ยำเต็มปากเลย ครับผม แต่ผู้ใดมักคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้กุดค่ายนะครับเนาะ
จ้า
วาจาใดที่ครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝนเฮ็ดบ่ดีก็ขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงเนาะครับเนาะ
ค่ะเนาะ
ครับ สำหรับมื้อนี้ครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝนกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
บ๊ายบาย ไอ้ยะ
นี่
เออ
ดีดีดี